สัตว์ผู้ยึดติดเนี่ย มันไม่ได้ยึดแค่รูปกาย มันยึดห้าธรรมชาติเนี่ย แล้วมันก็ สำคัญว่า ห้าธรรมชาติเนี่ยอยู่ในก้อนกายเนี่ย นะ มันเลยคิดว่า ตัวมันเนี่ย คือรูปอันนี้แล้วก็รูปนี้คิดได้ นะ แต่จริงๆแต่ละธาตุเนี่ยมันก็ไม่รู้จักกัน มันเป็นธาตุตามธรรมชาติ ต่างคนต่างก็ทำงานกันไป เหมือนแดดก็ออกไปฝนก็ตกไป ต้นไม้ก็โตไป ต่างธรรมชาติต่างทำงาน นี้ธรรมชาติ ที่ผู้ยึดติดสัตตานังเนี่ยเข้ามาหลงยึด หลงยึดตั้งแต่ เรื่องของจิตมโนวิญญาณ หลงยึดรูป ยึดเวทนายึดสัญญายึดสังขาร แต่ละธาตุก็มีประมาณมาก เวทนาก็มีประมาณมากสัญญาก็มีประมาณมาก สังขารก็มีประมาณมาก รูปก็มีดินน้ำไฟลม และมี ธาตุเลวธาตุปานกลาง มีรูปหยาบ รูปอันเป็นทิพย์ รูปละเอียดมีหมด อันนี้เรามา เรียนรู้ จากธรรมชาติเหล่านี้ ว่ามันทำงานกันยังไง วิญญาณจะไปตั้งอาศัยในอารมณ์ เวลามันไปตั้งอาศัยคือมันไปรับรู้ นะอารมณ์นั้นก็ ถูกเรียกว่าเป็นภพ นะเป็นที่ตั้งของวิญญาณ นะ และที่ตั้งของวิญญาณนั้น ยังถูกเรียกว่ากรรม ดังนั้นขณะที่วิญญาณไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใดก็ตาม นอกจากภพเกิดแล้วนั่นคือกรรมเกิดแล้ว กรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติรูปก็เป็นกรรม เวทนาก็เป็นกรรม สัญญาความจำได้หมายรู้ก็เป็นกรรม สังขารก็เป็นกรรม นะ พระองค์เปรียบ เหมือนปฐวีธาตุ นะ ปฐวีธาตุ หรือเปรียบเหมือนผืนนา นะปฐวีธาตุเนี่ย คือดินเนี่ย มันจะมีความหยาบละเอียด ความสมบูรณ์3ระดับ เลวปานกลางดี เวลาเปรียบ ว่าวิญญาณไปตั้งเนี่ย จะหมายถึง ความเป็นภพ ภพคือที่ตั้งของวิญญาณ ขณะเดียวกัน ดินที่มันไปตั้งอาศัยเนี่ยมันมีดินเลวปานกลางดี การสื่อความหมายตรงนี้เป็นการสื่อความหมายเรื่องของกรรม เพราะมันจะมีผลวิบากจากการที่ไปตั้ง พอมันไปตั้งเมล็ดพืช เนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนวิญญาณ พอเมล็ดพืชไปตั้งในผืนนาปุ๊บมันก็จะงอก นั่นคือผลของการไปตั้ง เรียกว่าผลวิบาก นะ วิบากกรรม วิบากคือผล เมื่อวิญญาณไปตั้งใน นาเลว อารมณ์ที่เลว ผลของมันก็ออกมาเลว มันไปตั้งในนาปานกลาง นะผลมันก็ออกมาปานกลาง มันไปตั้งใน นาปราณีตปณีตายะธาตุยาธาตุอันปราณีต ผลวิบากก็ออกมาดี แต่จะออกมาดีปานกลางหรือเลวก็ตาม ก็ล้วนมีการเกิดทั้งหมด ดังนั้น การมีภพการมีที่ตั้ง วิญญาณแม้นิดเดียวก็ไม่ดี แต่พระองค์อธิบาย ให้เรารู้จัก ว่าธรรมชาติเนี่ยมันมีอะไรบ้างทำงานกันอย่างไร เราจะได้เข้าใจทั้งหมดครอบคลุม ดังนั้นรูปก็เป็นกรรมเวทนาก็เป็นกรรมสัญญาก็เป็นกรรมสังขารก็เป็นกรรม สี่ธาตุนี้ นะ เรียกว่าจัตตโสวิญญาณฐิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ นะ เวลาวิญญาณมันไปตั้งมันไปรับรู้มันจะรู้แค่สี่ธาตุนี้ การที่มันไปตั้งคือการมีภพ และเป็นการได้มาซึ่งกรรม นะ เพราะแต่ละธาตุเนี่ยมันก็คือก้อนกรรม ในแต่ละธาตุจะมีความหยาบละเอียดสามระดับสามระดับ นะ เลวปานกลางดี ที่พระองค์บอกว่ากรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช ความอยากคือยางในพืช อวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยเป็นเครื่องกั้น ของสัตตานังคือผู้ยึดติดเนี่ย มีความอยากเป็นเครื่องผูก เมื่อธาตุอันซามวิญญาณไปตั้ง กามภพเกิด เมื่อธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งรูปภพเกิด ธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอรูปภพเกิด ที่เกิดมีแค่สาม กามภพรูปภพอรูปภพ นะ ก้อนหลักๆมีแค่สาม พวกเราก็วนเกิดวนตายอยู่ในสามภพนี้ ดังนั้นถ้าเรา ต้องการที่จะ สิ้นกรรม ก็คือต้องไม่ยึดว่าธาตุนี้เป็นของเรา ตราบใดที่เรายังยึดว่า รูปเป็นเราเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเรา กรรมจะยังคงมีอยู่ตลอดเวลา ผืนนาที่มีวิญญาณ หรือเมล็ดพืชไปตั้ง รวมกันเนี่ยจะถูกเรียกว่าเจตนา ถูกเรียกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ตัวผืนนาเฉยๆเรียกกรรม ผืนนาที่มีวิญญาณหรือเมล็ดพืชไปตั้งเรียกเจตนา เจตนาก็ ถูกบัญญัติว่าคือกรรม ผืนนาก็ถูกบัญญัติว่าคือกรรม ดังนั้นกรรมเนี่ยมีสองนัยยะ นัยยะหนึ่งเนี่ย คือเป็นที่ตั้ง ของวิญญาณเพียวๆนะ อีกนัยยะหนึ่งก็คือที่ตั้งเนี้ยมันมีวิญญาณไปตั้ง จะถูกเรียกว่าเจตนา พระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นี่ก็ใช่ หรือกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนา กรรมคืออารมณ์ ก็คือ ตัวธาตุสี่ หรือผืนนาสาม อันเนี้ยเราจะเป็นผู้ฉลาดในเรื่องของกรรมละ ถ้ากับว่ากรรมเนี่ยมันมีเพราะเราไปยึด ถ้าเราไม่ยึดกรรมก็ไม่มี กรรมมีเพราะเรายึด